กลับมาที่ช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ นะคะ อย่างที่คุณเติ้ลบอกไปว่าจะพาพวกเราไปรู้จักกับ C-Class ที่มีสายเลือดบูชิโดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฟังแล้วมันงงๆเนอะมันเข้าไปทำตลาดในตลาดอเมริกันนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
เออแล้วมันจะเป็น แต่มันต้องเป็นรถญี่ปุ่นแน่นอนอะสายเลือดบูชิโดเออ
อ่าอย่าเดาอย่าเดาอย่าเดาผมว่าคุณตั๊กเดาไม่ถูกแน่นอนครับ
จริงเหรอ
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่ามันจะเป็นรถอะไรครับ
ช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ
บอกให้ก็ได้ครับวันนี้เราจะมาล้วงความลับของ Infinity G สามสิบเจ็ด ใหม่นั่นเองครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับคือภาพรถต้นแบบของ Infinity G สามสิบเจ็ด โฉมใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในงานมหกรรมยานยนต์เจนีวาในเดือนมีนาคมปีนี้ โดยทางค่ายวางแผนไว้ว่าหลังจากโชว์ตัวที่งานนี้แล้วจะนำ Infinity G สามสิบเจ็ด ออกจำหน่ายอย่างเป็นทางการราวๆไตรมาสที่สามของปี ในฐานะรถยนต์โมเดลปี สองพันสิบสี่ และก็แน่นอนไม่ว่าเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรที่มาโผล่หน้าในช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ แล้วแล้วก็ ไม่มีทางได้เห็นแบบชัดๆรวมถึง Infinity G สามสิบเจ็ด ใหม่คันนี้ด้วย แต่ถึงแม้จะปกปิดเรือนร่างอย่างรัดกุม ก็ยังไม่สามารถบิดเบือนตัวตนที่แท้จริงของ Infinity G สามสิบเจ็ด ซีดานหรูคันนี้ได้ ทั้งอิทธิพลการออกแบบที่ Infinity G สามสิบเจ็ด ใหม่ได้รับมาจากคอนเซปต์คาร์ Emerge E ที่เห็นได้ชัดคือแนวเส้นที่เฉียบคม และรูปทรงที่ลื่นไหล รวมทั้งความกลมกลืนที่เข้ากันได้ดีกับกระจังหน้า ในส่วนของมิติตัวรถดูเหมือนว่าจะได้รับการขยับขยายให้ใหญ่ขึ้นกว่ารุ่นปัจจุบันเล็กน้อยซึ่งก็น่าจะทำให้มีพื้นที่ว่างมากขึ้นภายในห้องโดยสาร สำหรับการทำตลาดในสหรัฐอเมริกาของ Infinity G สามสิบเจ็ด ใหม่ นอกจากรุ่นซีดานแล้ว นิสสันยังสนองความต้องการของสาวก โดยเพิ่มทางเลือกให้อีกสองเวอร์ชัน นั่นคือ Coupe Convertible และ ไอ พี แอล Version เวอร์ชันที่ให้สมรรถนะร้อนแรงเป็นพิเศษ ซึ่งเป็นผลงานความร่วมมือระหว่าง Renault Nissan กับ Mercedes-Benz และนี่ก็คือเหตุผลที่ผมบอกว่า Infinity G สามสิบเจ็ด ใหม่ คือ C-Class สายเลือดบูชิโดครับ คาดว่า G สามสิบเจ็ด ใหม่ กับ Mercedes-Benz C-Class ใหม่ น่าจะใช้ชุดส่งกำลังและแพลตฟอร์มร่วมกัน ทางด้านขุมพลังของ Infinity G สามสิบเจ็ด ใหม่นั้น คาดว่าน่าจะเป็นเครื่องยนต์ วี คิว วี หก ความจุ สามพันเจ็ดร้อย ซีซี ที่ปรับปรุงใหม่ล่าสุด ขณะที่เครื่องยนต์ดีเซล สี่ สูบ น่าจะเป็นเครื่องยนต์ของพันธมิตรอย่าง Mercedes-Benz ที่ส่งมาให้ใช้ และเป็นเครื่องเดียวกับที่ใช้ใน Mercedes จี แอล เค สองร้อยห้าสิบ BlueTEC โมเดลปี สองพันสิบสาม ที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานก่อนหน้านี้ ส่วนในเรื่องของระบบไฮบริดไม่น่าจะต่างไปจาก Infiniti เอ็ม สามสิบห้า เอช แต่ที่น่าสนใจมากคือ G Series ใหม่นี้จะมีเวอร์ชัน ไอ พี แอล ที่เป็นเวอร์ชันสมรรถนะสูงสุดสำหรับรุ่นซีดานออกมาให้เลือกใช้ด้วย นอกเหนือจากเดิมที่มีให้เลือกใช้เฉพาะรุ่นคูเป้และคอนเวอร์ทิเบิลเท่านั้น ซึ่งน่าจะทำให้คู่แข่งอย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สาม Lexus ไอ เอส เอฟ และ ซี หกสาม เอ เอ็ม จี ได้หนาวๆร้อนๆกันบ้าง ไม่มากก็น้อยครับ
แต่สองค่ายนี้เขาเข้าใจร่วมมือกันนะคุณเติ้ลอย่างนี้คู่แข่งทางฝั่งยุโรปแล้วก็ฝั่งเอเชียนะคะเจอคู่แข่งทั้งสองค่ายแบบนี้นะเขาเรียกว่าปวดเศียรเวียนเกล้ากันเลยทีเดียวอะ
ใช่แล้วละครับ เป็นการร่วมมือกันที่น่าสนใจนะ เพราะว่าเขาก็ต่างคนต่างรู้แล้วไงว่าแบบเป็นคู่แข่งกันแล้วไม่
ใช่ค่ะ
work ใช่ไหม ทำไงดี มาจับมือเป็นพันธมิตรกันดีกว่าอ่าทีนี้ก็คือ win-win ได้ทั้งสองฝ่าย
เออ shake hand กันดีกว่าเงี้ย ถูกต้องให้เราก็น่าไปเป็นตัวอย่างเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ หมายถึงว่าเราเป็นพิธีกรแล้วไม่
นั่นน่ะ
work ใช่ไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้ามันจะทะเลาะกันแล้วมันไม่ work เงี้ยถ้ามันจะเออถ้ามันจะแข่งกันมันจะไม่ work ก็มาร่วมมือกันดีกว่ามันทำให้อะไรดีขึ้นเยอะเลยถูกป่ะ
อ๋อ โอเคเรามา เรามาจับมือกันดีกว่า โอเคครับ โอเคครับ งั้นเราไปต่อกันในช่วง X-Ray กันดีกว่าครับ กับเรื่องผ้าดิสเบรคครับ
ช่วง X-Ray สนับสนุนโดย
Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง
คอสมิค ล้อแม็กซ์คุณภาพจาก พี พี Super Wheels
ผ้าเบรก ในยุคก่อนจะมีสารแอสเบสตอสหรือแร่ใยหินเป็นส่วนผสมสำคัญ เนื่องจากมีราคาถูก เวลาเบรกเสียงเงียบ นอกจากนี้ฝุ่นของมันมีสีขาว ใกล้เคียงกับสีของล้อแม็ก จึงไม่ทำให้ล้อดูสกปรก แต่ข้อเสียคือ สารนี้สามารถปลิวปะปนอยู่ในอากาศ เมื่อคนหายใจสูดเอาฝุ่นของสารเข้าไป สารจะไปฝังตัวในปอด และก่อให้เกิดมะเร็ง ปัจจุบันนี้ผ้าดิสเบรกที่ใช้กันแพร่หลายทั่วไป มี ห้า กลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มแอสเบสตอส เป็นผ้าเบรกยุคเก่าที่ใช้แร่ใยหินเป็นองค์ประกอบหลัก คุณสมบัติคือ ราคาถูก และให้แรงเสียดทานดีที่อุณหภูมิต่ำ แต่มีอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ หลายประเทศจึงห้ามผลิตผ้าเบรกชนิดนี้ สอง กลุ่ม Non-Asbestos Organic เป็นกลุ่มที่ใช้ใยสังเคราะห์อโลหะ เป็นโครงสร้างพื้นฐาน มีลักษณะเด่นตรงที่น้ำหนักเบา ง่ายต่อการควบคุมไม่ให้เกิดฝุ่นหรือเสียง และให้แรงเสียดทานสูงพอสมควร แต่มักต้องใช้ส่วนผสมหลายชนิด ดูดซับ และคายความร้อนได้ยาก ทนอุณหภูมิการใช้งานที่สูงมากไม่ได้ และที่สำคัญ ใยสังเคราะห์บางตัวที่ไม่ใช่แอสเบสตอส ยังคงมีอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ สาม กลุ่มเซมิเมทัลลิก หรือที่เรียกย่อๆว่าเซมิเมต เป็นกลุ่มที่ใช้ใยเหล็กเป็นองค์ประกอบโครงสร้างพื้นฐาน ลักษณะเด่นอยู่ที่มีความปลอดภัยสูงมากต่อระบบทางเดินหายใจ และสามารถทนต่อการใช้งานที่อุณหภูมิสูงได้ดี คายความร้อนได้เร็ว แต่ยังมีข้อจำกัดในด้านการควบคุมไม่ให้เกิดเสียงดัง และฝุ่นดำ สี่ กลุ่ม Fully Metallic หรือ Metallic เป็นกลุ่มที่ใช้ผงเหล็กละเอียด มาขึ้นรูปด้วยเทคนิคการ Sintering ซึ่งเป็นการอัดขึ้นรูปที่แรงดันสูงและอุณหภูมิสูงปานกลาง ผงเหล็กที่ใช้จะเป็นผงเหล็กพิเศษที่มีคุณสมบัติของแรงเสียดทานอยู่ในตัว และสามารถทนต่ออุณหภูมิการใช้งานที่สูงมากได้ ห้า กลุ่ม Advanced Material เป็นกลุ่มวัตถุดิบที่อยู่นอกเหนือจากที่ได้กล่าวไปแล้ว โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในการผลิตคุณสมบัติที่สำคัญของผ้าดิสเบรก ได้แก่ สัมประสิทธิ์ของความฝืดผ้าดิสเบรก ที่มีสัมประสิทธิ์ของความฝืดสูง จะมีประสิทธิภาพในการเบรกได้ดีกว่า เป็นผลให้สามารถสร้างกลไกเบรกเล็กลงได้ และยังต้องการแรงเหยียบเบรกน้อยลง อย่างไรก็ตาม เบรกที่มีสัมประสิทธิ์สูงจะควบคุมยาก จึงจำเป็นต้องรักษาศูนย์ล้อให้ถูกต้อง สอดคล้องกันด้วยความทนทานต่อการสึกหรอ การสึกหรอของผ้าดิสเบรก เปลี่ยนแปลงไปตามความเร็วของรถยนต์ และอุณหภูมิเบรก อย่างไรก็ตาม ผ้าดิสเบรกที่ทนทานต่อการสึกหรอได้ดี อาจเป็นเหตุให้จานเบรกสึกหรอ หรือเกิดรอยมากเกินไป การชดเชยอุณหภูมิ เมื่ออุณหภูมิของผ้าเบรกเพิ่มขึ้น สัมประสิทธิ์ความฝืด และประสิทธิภาพในการเบรกจะลดลง นอกจากนี้ การเบรกไม่อยู่ ยังเกิดขึ้นได้ง่ายจากการที่ผิวหน้าสัมผัสของผ้าเบรกไม่ถูกต้อง และการที่ผ้าเบรกจับไม่สม่ำเสมอ หรือผิวหน้าสัมผัสของผ้าเบรกข้างซ้ายและข้างขวาไม่จับที่ตำแหน่งเดียวกัน เป็นเหตุให้อุณหภูมิของเบรกสองข้างไม่เท่ากัน ทำให้เบรกดึงไปข้างใดข้างหนึ่ง ด้วยเหตุนี้ ผ้าเบรกจึงต้องสามารถเย็นลงไปสู่สัมประสิทธิ์เดิมได้ เรียกว่าการชดเชย ที่สำคัญ ผ้าเบรกคุณภาพสูง จะมีการเปลี่ยนแปลงสัมประสิทธิ์ไปตามอุณหภูมิน้อยกว่าผ้าเบรกทั่วไปครับ